โทมาคือโพดเทลาโพดเทหากินหัวเอาผัวเขามากกกอดนอนกะหันเบากูนี่คือเมียเขาจดทะเบียนถือปองตามกฎหมายถือต้องสาเทคู่สู่แนวมึงนี่โพดโพดแล้วอีแมวมวนขโมยของเอาทั้งเงินทั้งทองพองผัวกูพร้อมกะยังมาหันเบาเมียเขาผัวใหญ่โทโทผัวข่อยกะบ่ดีกะดอกกะเดียอีแม่เอ้ยหาแต่ตำแหน่งเมียหลวงมาให้ มาคือโพดคือเหลือแท้มาบ่ดีคักกะดอกกะเดียแท้แม่ใหญ่เอ้ย กะยังมาหันเว้าเมียเขาผู้ใหญ่เดี๋ยวแม่หาเรื่องให้มึงนี่ลักขโมยกูมาในมือนี่บ่ได้เกี่ยวน้ำไผกูมาหาผัวกูถือโจรขโมยปนมันคือเหลือคือล้นน้ำโจรสาตำกล้าประมาทล่วงลำเฮาเทคู่สู่แนวลักของเพิ่นแล้วกะยังอวดโอหังเอามากักมาขังผู้เดียวเอาไว้กูสิเติมความให้กักขังหน่วงเหนียวเขียวไอ้เขียวมึงสิถือโทษซ้ำกระทงซ้อนเติมกันโทษกระทงหนึ่งนั้นคือโทษลักผัวเขาโทษสองคือกักขังหน่วงเหนียวเอาผู้ใส่ไว้โทษที่สามใส่ว่าจาดูหมิ่นบ่อาจลดโทษให้อุทธรณ์ได้แต่ละอันโทษที่สี่นั้นคือโทษอาบุตรมึงมีเหล็กของคมขอบของเอาไว้กูสิไปเดินเรื่องถ้าซ่อมดูแม่แกกูสิจับอีแหล่วันนี้บ่ดนแกจะไหนก็บ่พ้นเรื่องใหญ่ขโมยผัวเป็นคดีอาญาพองทั้งคดีแพ่งทั้งปรับทั้งจำพร้อมในมาตรา84อยู่ในวงเล็บเก่าความเว้าเพิ่นต่อศาลจังแม่นมึงหน้าด้านเว้ากูทั่วสารพัดขัดกับความเป็นจริงอีผู้หญิงผีบ้ามึงนี่คนงามหน้าหูตาขาแข็งแต่ว่าใจหักแห่งบ่มีน้ำอยู่ในนิสัยใส่บ่ได้ผิดเหตุข้องสติผิดขนบประเพณีเหตุผู้หญิงเบิดเกียงบ่มีไผหานเลี้ยงเอามึงเป็นครูนอกจากเอาผัวกูคนบ่พ่อแต่เขาหมอนี่แม่บ่สอนได้หัวงูอยู่สอนบ่ไอ้งอนเลยโตป้าติโทหันจ่าประสดเมียเขาซ้ำบ่คาล่ำพ่อดีบ่ไอผีไอหาบัดใดแท้อีนี่เป็นบ้าปวงบ่เศร้าได้ผัวเขาอยู่สอนควรสิอ่อนว่าจาหาเขามีกรุณาเมตตาตัวบางพ่อสิมีทางแก่เป็นเขาเรื่องใหญ่อีนี่เลี้ยงบ่ได้ไผสอนแม่นหมานอกจากปากสีกาใจผิดแห่งไปนักตัวนี่หาคนหักบ่มีกะหันเว้าเอาผัวเขามาซ้อนนอนน้ำกิ่งกอมควรสิหูอ่อนน้อมเจียมพร้อมทอมตนเฮ็ดจังไดก็บ่พ้นคดีโทษอาญาเอาผัวกูขึ้นมาอย่านานเดี๋ยวนี้จังแม่นอึดใจสิมาเอาผัวปืนย่านแต่ตีนเด็กทื่นลงนี่บ่ดนบ่ดนลงนี่บ่ดน
ป่าติโท ป่าติโทเบิ่งเอาตีอีแม่ อีเมียไงมันสิจับเข้าคุกเข้าตารางวะติ เข้ามาโลดจับโหลดจับโหลดจ้างกูกับบ่ยานพ่อแห้งแล้ว
กูนี่ละอีนิตยาผู้เมียถือกฎหมายกูสิจับมึงเข้าคุกมึงลักเอาผัวกูกูนี่จดทะเบียนถูกต้องเบิดทุกสิ่งทุกอย่างระวังเด้ออีเขียวเด้อระวังมึงเด้อ
ขั้นจะสั้นก็แล้วแต่นิตยาสิเอาแฟนเล่าขึ้นกล่าวถึงศาลฟ้องนางบ่มีขอร้องเชิญเชิญเลยพี่เรื่องคดีสิแก่เองแท้บ่ยอมทางทนายน้องก็พร้อมสู่อยู่จัดการคดีแดงถึงศาลจังสินำไปแก้สิบ่มีวันแพ้อาญาพ่อหน่อยบ่เคยกลัวอีกจ้อยทางข่อยเรื่องตาลัง ทนายบ่ได้จ้างมีแต่หมู่ทางผัว ใบทะเบียนสมรสนั่นแม่นหลักฐานฟ้องโอ้ยอยากหัวแด่ใครดังกองให้คนฟังหูทัว <laughs> อุ้ยจะแม่นข่อยอยากหัว จังแม่นข่อยอยากหัวนิตยาสีฟองเอาเขาใส่ตารางสีใส่เงินวานจ้างทนายแต่งความเท็จเหตุให้มันสมใจสู่แนวเลยพี่เป็นโจทย์หาจำเลยแก่ให้ทำไปเลยพี่เงินบ่อึดจังพี่ทำได้คู่สู่แนว จงไว้น้ำแน่แล้วจากหน่อยเงินกระได ถ้านายเอาไปมืดให้จงแพงเอาไว้ถ้าจ้างเอาเด็กหน่อยซุ่มแซงพวกผู้บ่าวมานอนน้ำแน่แล้วเอื้อยแนวผัวสอนจะบ่มี จงเอาไว้จ้างสีน้ำแน่เงินกระได พวกผู้ใส่หาเงินอยู่แถวทางบ้านบำเลอเขาจากล้านจากแสนคนหนุ่มดีก็ไปแลนทุ่มเอาคนเขาใส่ตารางเอาเงินไว้ถ้าจ้างผู้บ่าวหนุ่มนอนน้ำพอให้เขามาค้ำรูปดูของน้อย เหลืออยู่เพียงนิดหน่อยน้อยเดียวเหี่ยวเหี่ยวดีก็ไปเที่ยวจ้างทนายถิ่มบ่เหลือ บ่เหลือทนายถิ่มบ่เหลือ แม่นว่านอนนายขสีตนเดนางสีตนเจ้าเดสีตนเดนางสีตนเจ้าเดเฮือนมาเพแตกย้อน ความเว้าบ่เจียมใจโหดเหี้ยมอ้างแต่ศักดิ์ศรีสามีโตเลยหายเหม็นเสียใดเดเสียใจเดมาเฮือนอเพย้อนเหี่ยวเสียใจเดมาเฮือนเพย้อนเหี่ยวเพย้อนหูเหี่ยวกวงเขาทวงพยานเพแตกบ้านก็ย้อนหุ่นโตเองเป็นมาหลงโค้งเคงหุ่นโตเองหายเสียใจเดมาเฮือนอเพย้อนหุ่นเสียใจเดมาเฮือนเพย้อนหุ่นให้ผู้ยิ่งอื่นวุ่นมันเกี่ยวเกี่ยวนี้ทุกมือนี้ไผหุ่นพาเสียเขาบ่เอาเป็นเมียผู้ชายเห็นเลวยิ่งได้อ้วนนั่นคือดีกว่าจอยยิ่งได้อ้วนคือดีกว่าจอยได้น้อยแข็งแข็งคือเจ้าบ่ไหวเขาบ่ใส่ยิ่งจอยเป็นเมียเขาบ่ใส่ยิ่งจอยเป็นเมียอย่าไปเสียเวลาอย่างหาผัวซ้อนเศร้าสาถอนอย่าหวังเลยคนใหม่แต่ผัวเก่าพวกไปกะยังดินขาดนี้คนจังสีต้องไปบวชในวัดเป็นพระเขาชีไพอยู่ในดงกวงมาหาทวงเอาผัวคนอื่นมันก็ได้แต่ทวงผัวเจ้าบ่คืนออกปากพื้นทางแต่กฎหมายโจทย์ทะเบียนลายมือสื่อสองคนไว้โตคนใดไปหาเอาเมียใหม่โตคนใดหาเอาเมียใหม่มันก็ใจบ่ไรเลยฟ้องเจ้าสารพวกหมู่บ้านก็พร้อมกล่าวถือสาสิกล่าวความนินทาพี่นิตยาเอื่อยสีตนเดนางสีตนไหลเดสีตนเอื่อยไทยเดอุกแท่นพี่เดผัวสอนบ่มีผัวผู้นี้เขาผัดแมนแฟนฉันเดแต่ห่วงยันยันไฟฟันไปปองนั่งขอลองให้แพงเงินไว้แน่นั่งขอลอกให้แพงเงินไว้แน่จังผู้บ่าวซ้ำหน่อยมานอนสอนหวมแทนแฟนเก่าเจ้าเขาบ่ขึ้นตามแฟนเก่าเจ้าเขาบ่ขึ้นตามแม่นสิห้ามยังตูนบ่เมื่อนำเจ้าเศร้าเศร้าเว้าอย่ามาคุยหัวใส่สารก็ช่วยบ่ได้เป็นเรื่องเก่าหาเก่าหาขั้นเป็นเรื่องเก่าหา เสินเลยเสินโหลดหมู่ทั้งผัวกับบ่อึดบ่อยากเอาแนวใดก็เอาโหลดบ่ย่านดอกซ้ำคุกนี่ บ่ได้เอาไว้ถ้าขังหมาดอกเอาไว้ถ้าขังคนน่ะเอาโลดมักแนวใดก็เอาโลด
เอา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 แม่นหมู่เจ้าเป็นจังใดกันเดียวนี้ ข่อยละบ่ได้รับได้นอนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆข่อยตื่นขึ้นมาเขาบ่ได้ยินอีหยังได้ยินแต่หมู่เจ้ากัดกัน โอ้ยยับออกไปห่างๆกันแน่เถอะเว้ย เอาล่ะว่าจังไดล่ะน้องเนื้อของนิตยา นางก็เป็นแฟนชายแต่เนิ่นนานสาแม่นเจ้ามาอย่างล่าเทียงกันเป็นตานาย นั่นก็สู้บากอายนั่นก็แฟนบากอายคือดำดอกดังกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นนาสิวหรือขวัญอย่ามากวนกันเลยหมู่แฟนของอายอย่ามาสิงเอาสู่มาสู้กันบ่ถือปอง พี่กะหักหมอมน้องสาแท้กูสู่คน หักผู้เก่ากะหักล้นหาบกะตาคือกันผู้ไม่มาพร้อมมันหาบกะเซอสันดามจังหวัดใจขอห้ามทั้งสองน้องพี่โอ้ยขอจงเห็นแต่พี่คนนี้อยู่กลาง ลานางเอ๋ยนางเบ้าขึ้นกะปัดอ้างแต่ผัวถือกฎหมาย จดทะเบียนใบลายอยู่อำเภอเอาไว้ผู้มาลุ้นเธอได้ตัวคนนอนห่วมส่วนทะเบียนบ่ได้รวมคือทางดังนาง เจ้าเว้าขึ้นกะปัดอ้างสิฟ้องกล่าวถึงศาล หลักฐานมีนำถือบ่าวพี่ชายบ่เห็นด้วยสาวคนสวยสิไปฟ้องศาลใดเขาสิว่ากันประทับละฟ้องทนายต้องเก่งลายลานางเอ๋ยทางจำเลยปัดแมนอายที่หนึ่งโดยตรงจำเลยคนที่สองผู้รุ่นเมียอายแนงสั่งสู่เศร้าสายักอายเพิ่นผลเสียหลายกว่าใดให้เศร้าไว้คู่สู่ทางอยากแต่มาและสร้างรถขี่แนวใด ท่านสมัยคักคักพี่ชายก็ยอมสื่อคนสิลือใดล่าไปถึงศาสตร์เรื่องขี่ไก่เป็นคดีบ่ได้เศร้าถอนยาสุทับ อยู่กันคนละกำบ่ต้องเกี่ยวมาหาอยู่กินไผกินมันบ่เบียดเบียนกันแท้ไผโตเขาโตแล้วบ่พันมาเว้าใส่อยู่คนงานนั่นได้ดีแล้วแม่หนู แม่หนูไอ้ดีแล้วแม่หนู ฮะ อยู่น้ำกันในหากัน จังไดก็ให้ถือกันสละเอ้ยจะแม่นไอเหตุการณ์เหตุงานกับเมื่อยพ่อตายล่ะ มาแล้วยังเห็นหมู่เจ้าเว้ากันเถียงกันด่ากันคอยละเมื่อยคอยละท้อแท้กับการงานเอ้า วู้เศร้ากับเศร้าซะถอดอย่าพากันผิดกันเถียงกันหลายถอโอ้ยเนาะ เอาเด้อมาฟ้าลำสิง ลำสิงกะสิงกันญาติกูเดโนนางเอ้ยลำสิงญาติสูบญาติสู่กะส่วนเจ้าเต่ามือนุชนาดเนื้อธนาดเนื้อทั้งผู้ตาบานบาตนาน้ำกันนวมพาเพ่นตึงถึงมาได้ผู้หาเดียวเป็นกูเป็นกูเดโนนางเอ้ยโอ้ยนั่นนอ นั่นนามนั่นนากะบุญไผกะหูมกะหูบุญสั่งแต่นานมีสู่บ้านสู่บ้านบ่มีแต่เฮาสองมีสู่บ้านบ่มีแต่เฮาสองเอากัดมาของโยกินกันได้เศร้าเศร้าไว้เถียงกันเลิกยาเว้ยนั่นเด้อพ่อนัดเด้อนั่นเด้อจงเห็นแก่นามแก่หน้ากะผัวเจ้าอยู่กลางขันอยากห่างสาแล้วเนาะสิห่างสิห่างสิห่างแม่มันเบิดนางเอ้ยนางสีไปเอาคนสามอยู่ซ้อนนอนซ้อนเศร้าสาหลอนทั้งสองไอ้บาเด่นโนดนางเอ้ยโอ้ยนั่นนอสิกุมตีแลขามแลขากะกันนั่นบ่คือโลกสู่มือมันเปลี่ยนไปหลายโลกสู่มือมันเปลี่ยนไปหลายเอาเมียสองสามผู้ใช้เอาได้แนวยาใส่สิมีใหม่เรื่องหนึ่ง นั่นเด้อพ่อนัดเด้อนั่นเด้อบ่แม่นแนวตาลึง ถ้าเรื่องกะกันคนละล้านมีบ่บ้านโลดขี่หากันเกือแนวสำคัญผู้เมียสองซ้อนฟังลำสิ่งสิ่งกันญาติกูญาติกูเด่นโนดนางเอ้ยโอ้ยนั่นนอลำสิ่งญาติสู่ ลาดสุขามาแล้วแต่นานนี่ละท่านเขาว่าเฮาสองนี่ละท่านเขาว่าเฮาสอบมองหามุมบอดดีเอาไว้ไปทำได้ขอยอมไว้ก่อนไผทำบ่ได้ บ่ได้ยอมแพ้บ่เดินไผสิอื่นมาใส่ผ้าง่ายไปง่ายผ้าแรงบ่ไปน้ำจ้อยโตของข่อยก็เห็ดมาแล้วพร้อมแล้วพอแต่พอสามนี้ สามนี้มีเรื่องบ่เศร้าขอบอกเจ้า บอกเจ้าน้องพี่ทั้งสองปองดองกันสาบ่พันเถียงป้อยเห็นใจขอผู้เป็นกังทางพี่ทางพี่ทางพี่ขอยานเปิดที่ลีมที่ลีก็นี่จอยสู่ทางบ่ให้อ่างให้อ่างกะมาก่อนมาหลังอีมาลุงตุงตังอีมาลุงพุ่งพัวนางเอ้ยนางอีมารวยไขว่ขวางขวางกันยุ่งยางยุ่งยางอีมาลึงเต่งต่างไว้สามทางต่อกัน โอ้ยเอาเมื่อสานิตยาเอ้ยเมื่อสาลาเอ้ย อย่ามาด่ามาเถียงข่อยสิไปทัวละเรื่องรับเหมาบ้านโคกอีโดยสากลไปล่าไปบาดนี้ โอ้ภรรยาทั้งสองของพี่อยู่บ้านดีๆอย่าทะเลาะกันเลยนางเก็บหอมรอมริบ ไว้ด้วยเงินตราทุกบาทนี่มาจากหยาดเหงื่อแรงกายอย่าใช้ฟุ่มเฟือยเจ้าจงประหยัดช่วยกันกำจัด ขอบเขตความหมายเงินทองหายากลำบากแทบตายหยาดเหงื่อของชายตัวพี่สู้ทนใช้แบบแกล้งจน ทุกคนจงรู้ทุกสตางค์พี่สู้ แดดออกไม่พ้นอิดเหนื่อยเมื่อยล้าก้มหน้าสู้ทนเงินทองของตนทุกบาทได้มาย้ำใช้เงินทองให้ตรังถึงพี่ โอ้ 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 โอ้น้อม ย้ำใช้เงินทองให้ตรองถึงพี่เมียแก้วกดดีอย่าทะเลาะเลยนางควักออกทุกบาทให้คิดถึงหน้าตา คนที่หามาหยาดเหงื่อแรงกายโอ้แฟนทั้งสองอย่าพึ่งเน่งนายหากินสามตายอย่าผิดอย่าเถียงสองคนสองบ้านพี่ไม่ลำเอียงรวมหมอนนอนเตียงทั้งสองตลอดไปหากมีผู้หญิงใครมาหาอีก โอ้ย หากมีผู้หญิงใครมาอีกพี่ก็เดินหลีกไม่เอาอีกนะ ถือสุภาษิตโบราณนานมา ยึดมั่นตำราถือมาติดตามเมียสองต้องห้ามเมียสามห้ามแตกเมียสี่อย่าแยกไม่มีที่อาศัยยึดถือมันอรัญญาด้วยใจ หยุดมีเยื่อใย ไม่เอาอีกเลยรักนางทั้งสองโปรดตรองด้วยเถิดมีสุขลำเลิศไปจนอาวสานหากนางทั้งสองอยู่ปองนานๆอย่างสมัครสมานสามัคคีน้ำใจอย่าผิดอย่าเถียงเช้าเย็นออดแอดฝนตกแดดออกนานหลายพรรษา อยู่กันสันติจนถึงวันสลาจงช่วยกันมา อดทนเถิดเอ้ย เด้อนางเด้อขวัญใจของพี่ น้อนางนอทั้งไฟนั้นไฟนี้อันหน้าดอกใส่กัน ส่วนน้องนั้นหัวใจพี่ทั้งสองอยู่ปองดองกันเด้อ ขันหักผัว อย่าเถียง ปล่อย นา โอ้ยมีหยังกะหักกันแพ่งกันเด้อล่ะเด้อนิตยาก็คือกัน กาญจนาก็คือกัน หักกันไว้คือข้าวเหนียวเด้อหมูยาสุเพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวอ้ายว่าเนาะให้ถือกันสลาบัดนี้อ้ายสิไปหาเงินหาคำให้ใส่ดอก